ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับโมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Mitsubishi นะครับผมตัว New Pajero Sport นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว 2.4 ตัว GT นะครับผมแล้วก็เป็นตัวรถปี 2019 เลยนะครับเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงนะฮะ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมส่วนราคาตั้งขายนะครับผมเขามาโปรโมชั่นสุดๆเลยนะครับผมราคาตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นครับมดจะพามาชมภายในภายนอกนะครับตัวด้านโคมไฟหน้าเขาก็มาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์คาดไฟ daylight มาให้แบบนี้เลย แล้วก็ตัวที่ฉีดน้ำกระจกไฟหน้าก็มีให้เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับยางเป็นตัวยาง Bridgestone นะครับดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้แล้วก็ตัวล้อแม็กอลอยขอบ 18 นะครับกันศาสตร์ครับติดออกศูนย์ออกโรงงานทั้งหมด 4 บานนะครับมือจับประตูปิดเปิดแบบโครเมียมนะครับผมคู่หน้ารองรับระบบ smart keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะภายในนะครับเข้ามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับผมฝั่งคนขับนะครับผมปรับไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับเลยนะฮะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับผมมี เป็นตัว Paddle Shift นะครับผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับสับขึ้นลงเกียร์ได้เลย แล้วก็ตัวระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วคงที่นะครับผมแล้วก็ตัวPaddle Shift ตัวขออภัยครับเป็นตัวมัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายนะครับหน้าจอนะครับ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแล้วก็แอร์เป็นตัวระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้นะครับตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับผมคันนี้เป็นตัวขับ2นะครับแล้วก็ ตัวกุญแจนะครับออกป้ายแดงนะครับออกศูนย์ออกโรงงาน 2 ดอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ครับเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงนะฮะ 121,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมเป็นตัวรถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าเป็นตัว PPV นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันแน่นๆ คุ้มๆเลย แล้วก็ตัวราคาค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับ New Pajero นะฮะตัว หัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ Power Outlet นะฮะเขารองรับเรียบร้อยแล้วนะครับตัวดิสเบรกนะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวดิสเบรก4ล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝาท้ายนะครับผมก็เปิดปิด เป็น manual นะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังติดออกศูนย์ออกโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะแถวที่3นะครับก็สามารถพับขึ้นมาแบบนี้เพื่อบรรจุ ผู้โดยสารได้หรือว่าท่านใดที่ต้องการบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมได้ท่านสามารถพับลงไปเป็นแนวระนาบได้เลยนะฮะโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดนะครับผมตัวหัวน็อตครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะฮะรอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบอยู่พร้อมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ท่านใดที่สนใจหรือมองหานะครับผมรีบนัดวันเข้ามาดูนะครับหรือว่าวันเข้ามาจองรถนัดวันเข้ามาชมรถตัวจริงทดลองขับกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยลองเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะชมรถตัวจริงชมสภาพรถตัวจริงกันก่อนหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ทักมาปรึกษาเอกสารนะครับเกี่ยวกับอาชีพของท่านเป็นรายบุคคลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถโทรมาหาติดต่อกับมดโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะครับยังไงนะครับโมจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรนะครับลิงก์ไลน์ ID ไลน์นะครับผมลองทักมาสอบถามกับมดโดยตรงกันก่อนกันได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับโมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ